พาไปต้มน้ำหน่อย
ต้มน้ำเลย
เด็กใต้อะเขาจะรู้กัน
My baby เวลาสี่ทุ่มเราจะไปเซอร์ไพรส์พ่อเฒ่าเราแม่พ่อเฒ่าใช่ไหมโอเค เราจะไปฮะพ่อเฒ่ากันตอนเด็กไว้นั่งเครื่องบินดังนิดจุดเดิมต้นเลยคือ อีเพิ่งนั่งเครื่องบินกาเครื่องบินเป้งตำไปตำมาเป้งโอ้ยอีลุงตุงนั่งกาเปล่าบ้างกาได้มั้งการูปแล้วเอารถไป ตื้อว่าป้าอย่าเล็กระบาดนะ แม่
ไปโรงพยาบาลนะไปโรงพยาบาล
อะ อย่าเล็กคืออย่าเล็กลืมไปแล้วตอนนี้นึกนี่แหละโกงแต่เร็วนี้อย่าเล็กลืมไปแล้วนึกกับเป็นคนกรุงเทพไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะถึงกี่โมงตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
เก้าโมงครึ่ง
ดูรถเราแน่นเอาคาร์ซีทไว้สองอันลูกไม่นั่งเลยตอนนี้เอาคาร์ซีทไปกองอยู่ข้างหลังแล้ว ไอ โอ้กัปตันขับรถมากี่ชั่วโมงแล้ว
สี่ทุ่มครึ่งอ่ะยังไม่ได้หยุดเลยเนี่ยโคตรง่วงโคตรง่วงบอกเลย ยังหนุ่มยังแน่นนะครับก็ได้ คนเรามานอนได้อยู่
ใกล้ละอีกสองชั่วโมงถึงละไกลเกิน แต่แต่
ไป
ถึงแล้วแผนวันนี้คืออะไร
เซอร์ไพรส์พ่อเฒ่า
เซอร์ไพรส์พ่อเฒ่า
เซอร์ไพรส์เสร็จนอน
แล้วตอนนี้คือยังไงเราให้บิ๊กลง
ลงไปแล้วก็ให้ตามพ่อเฒ่าให้มารับที่นี่
แล้วไงพ่อกำลังมารับบิ๊ก
อืมเดี๋ยวเราจะไปซุ่มที่ไหนนะพี่
ซุ่มแล้วพอพ่อไปเข้าไปบ้านปุ๊บเราค่อย
เราค่อยเข้าเออ
เข้าบ้านไป หลายคนเกินอ่ะมันรถทัวร์ใครเริ่มกระบวนการ อยู่กรุงเทพดีๆ
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว
ไปเดี๋ยวโทรหา
ทำเป็นว่ามากับรถไฟเราเซอร์ไพรส์เนียนกันมาวะ เอาไอ้ปอมๆอยากได้ซีเนาะโซ มองแม่งดังแล้วนะเหมือนเด็กตายเลยวันนี้อยู่โซเหมือนเหมือนเด็กแต่วันเลยนุ้ยอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งละมังเหมือนเด็ก ตายละมังเหมือนเด็กก็ตายแกไม่เกี่ยวอ่ะนี่มันทำไรนะแต่ว่านะนุ้ยอ๋อมาปะเต้า เนี่ยพี่ดังอะไรนั่นนะ อะไร โอ้โห อยู่เจ้าว่าอยู่ อยู่เจ้าว่าอยู่เจ้าว่า แม่แม่พระเจ้าพระเจ้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า
เป็นไรอ่ะ พ่อมีให้เอาไป
พ่อ โนโซก็มีสองอันแล้วลูกไม่แย่งเจทุกอันลูกตอนนี้ก็อยู่ที่ ชะอวด จ้า จ้า มาเซอร์ไพรส์เลยอยู่ในรถยังไม่มีใครอาบน้ำสักคนเลยรถไปแล้วรถคันขาวไปแล้วโอ้โหไปแล้วตามเพลง กูทำเป็นสายลับจับบ้านเล็ก สายลับจับเมียน้อยรถของพ่อเฒ่าไปแล้วแล้วเราจะกลับบ้านแล้วเราก็จะกลับบ้านตามเขาไป
ตอนนี้เรา
เอ๊ะนี่โรงเรียนฉัน
อยากเรียนที่นี่เหมือนกันเนาะโซ
ชะอวดลูกแม่ก็เป็นเด็กชะอวดเขาบอกว่าเด็กชะอวดเนี่ยสวยทุกคน คุณตำรวจคะ มีเด็กอยู่ในตักพ่อแม่ขอกินชาเย็นก่อนนะชาเย็นอร่อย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 แต่มันตักหนุ่ยกันเหรอ อ่ะ อ่ะ อยากเธอไปบ้านฉัน ภารกิจ ทำไมสะพายนี้มันทำยากจังวะมาจากกรุงเทพอะทุกคนดู แม่รอด้วยดิแม่
เลยมาแค่ตรงนั้น
แถวตรงแถวตรง
มันยืนได้แล้ว
ทั้งหมดแถวตรง
ยืนได้นานเลยนู่นนะ
แถวตรง แถวตรงก่อนแถวตรงแถวตรง
น้อง หมดไอ้นั่นน่ะน้องตัวละ นี่โตอยู่นี่นี่
หยุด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 ไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่เล่นแถวตรงก่อนเปียกหนึ่งก่อนเปียกแถวตรงอุ้ยตัวทุ่งจัง
ตัวหลังงูอยู่ในครัวนู้น หลังงูยิบงูเออ งูได้ยังอยู่ในครัวเราตัวเอาครับ ไปตรงแก๊สเลยลูก
งูอยู่ในครัว
มาตามมาตามมาตามมาแล้ว ทุกคน ร้อนมาก เซอร์ไพรส์เว้ย เย้
โอเคครับ
พ่อไปเอารถลูก บอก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 ลูกก่อน
ระวังหัวนะ
นี่ดูมันนี่ ดู
เอา <laughs> หม่งแล้วหนึ่ง
เรา ตื่นมาเป็นไง เมื่อเช้า มันตื่นมานั่งยิ้มได้บิ๊กอยู่เลยเออ
พี่แจ๊คให้น้องกินได้ไหม
ไปเย่เย่
เย้
ในวันของเรา ก็ไปเที่ยวกัน
เราจะไป ชะอวด Walking Street
ก็รถมันไม่พอ แม่ก็บอกแล้วว่าให้ประหยัดเงินไปซื้อรถใหม่เถอะ
โหมีฝุ่นด้วยนะโหโมเน่น้องโซไม่เห็นเป็นไรเลยลูก
คือเขาไม่ชอบอากาศที่ชะอวดเขาเป็นกรุงเทพตัวเขาเป็นเด็กใต้โยโยโยตัวก็เหนียวหมดแล้วแล้วก็โยโยโย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปน้ำตกดีกว่าชะอวด อี พี นี้ทำอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวให้โซพาเที่ยวเจ้าถิ่นน่ะ
พาแพ่ไปเที่ยวเลยดิเอาที่โหดๆอ่ะพาไปเจอเพื่อนหนูเลยดิที่โหดๆอ่ะ
เออ พาไปต้มน้ำหน่อย
ต้มน้ำเลยสิ
เด็กใต้อะเขาจะรู้กัน
หรอว้าวสดชื่อ เอาลงมาหน่อยเราโดนลมเกินผมก็ปิวสวัยไปแล้วว่า ลูกสู้ชีวิตปะ
ดูเป็นคุณหนูเนาะโมเน่เนี่ย
คือมัน
แม่งเลี้ยงก็เลี้ยงเหมือนกัน
เออตัวเปียก
เล่นทรายเป็นปะเนี่ยลูก
คือหนูอากาศมันร้อนเกินไปมันเป็นอากาศก่อนฝนตกค่ะคุณพ่อเป็นไงมาใต้รอบนี้ที่รัก
ง่วง
มาตอนนั้นลูกเรากี่เดือนแล้วนะ
ตอนนั้นปีใหม่
ก็สามเดือนกลับมาอีกรอบนึงแล้วมาเซอร์ไพรส์พระท่าเมื่อเช้าก็เท่าคนน้ำตาไหลด้วยนะ
เขาเขาฟอร์มใช่ไหม
เออ
วิ่งทำมาเดินมาอุ้มหลาน
เขาก็แบบน้ำตาซึ้งอ่ะดู เออหลานเขาดีใจ
หรือว่าที่เขาร้องไห้เขากลัวงูเปล่า <laughs> แต่ว่าเขากลัวงูเว้ยแล้วแบบอันไม่อยู่
ถือไม้กวาดมาวิ่งมาอย่างไวเลยอะ
วันนี้ไลฟ์ไปกี่ชั่วโมงสารภาพมา
สามก็เรื่อยๆชีวิตชะอวดนี่เป็นเมืองที่น่าอยู่เนาะ
ทุเรียนน่ะ น่าอยู่ตรงไหนวะแต่ว่ามัน
คือมันน่ารักมันมีความเป็นแบบ
คือแต่มันไกลไปไงถ้าเกิดอยากได้อะไรอะถ้าเกิดมันเป็นเมืองเล็กๆก็แล้วถ้าเกิดมันไม่ไกลจากสิ่งที่แบบที่อยากได้อะ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
นี่มันต้องเข้าเมืองไง
มันเป็นเมืองที่แบบมีเซเว่นอะ
ไอ้สัตว์ มีเซเว่นกี่สาขา
มันเป็นเมืองที่แบบมินิมอลมินิใจอ่ะเออแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบคือมันไม่ต้องการอะไรเยอะแยะบ้านปลายชีวิตมันก็เหมาะเธอชักว่ามันเป็นเมืองน่ารักเอ็งเข้าใจปะชักอวดจ๋าเน่มาแล้ว
แบบมีเค เอฟซีด้วย เออ
มีดมมีดม
โมเน
เออ่
เขาเห็นแต่หน้าโซนะแต่เขาเรียกโมเน่
แกมีโลตัสมีทุกอย่างมีแว่นท็อปเลย
มึงอย่าพูดเลยแม่งมีทุกที่
คือมันเป็น basic ที่คนเราต้องมีมันไม่เจริญเกินไปมันก็แบบเป็นความแบบอาหารอร่อยคนน่ารักอะลูกว้าว จุ่มมาแล้วขอหม่ำม้ำหน่อยน้องหิว อันนั้นคืออะไรลูกขอเลยกาอา มองของคนเท่อะ
ด็อกด็อกด็อก
ไป ถึงจุดนัดหมายแล้วแม่จะหาไปกินจ้าก๋วยรสชาติแม่ป้าไปกินน้ำจีนหลาแม่มากี่ที่แม่ก็ตำเดิมเดิมแม่ตำคลิปตุกที่แต่ว่าแม่มันเดิมตุกที่เลย
น้องโซ
โซนี่โซ เอฟซี
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
ได้มาโซนี่โซเขาทักกันทั้งตลาดแล้ว
โซ
เออเขาทักเออแอคไปทักที อ่า เห็นพวกเนี่ย โอ้ยเนี่ยโอ้เน่มัดผมได้แล้ว อี พี นี้มันเหลือไปซีบช็อปไม่ได้ไปกินจากโก้ยหน่อยจากจากโก้ยไหมไปกินน้ำยาตึ้งเอาไปจุ่มกินน้ำยาคือร้อยนี่คือว่าร้อยเลยแต่เราช็อตตึ้งมาได้จากโก้ยตึ้งเราช็อตตึ้งเราจุ่มไม่ประมาณมันหนุ่มๆตึ้งเราก็กินกันต่อ เอา
พูดอะไรอ่ะแม่พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวโมเน่ก็ต้องชอบแน่ๆตื่นตาตื่นใจเว้ยคือฝนจะตกแล้วทุกคน
ชะอวด Walking Street ก็จะประมาณนี้นะครับ
เมื่อก่อนก็มีคนเป็น เอฟ ซี แซกวันนี้ได้เป็น เอฟ ซี ลูกโซ
ฉันไม่อยากให้ฉันไม่อยากมีแฟนคลับแต่ถ้าอยากมีแฟนคลับอ่ะ ใช่ไหมน้องโซผมไม่อยากมีแฟนคลับแต่ผมอยากมีแฟนครับตามตามดังตามตามนะครับว่าเป็นแฟนกัน
โซ ไหวปะพ่อโคตรเสี่ยวอ่ะคนที่โดนขอถ่ายรูปก็คือลูกของเราเน่
เรียบร้อยเก็บยุงไปหนึ่งตัว
อ้าว
โดนเหรอ
เออเนี่ย
ยุงกัดน้องไปแล้วว่า เอาก็คันแล้วโอเคโอเค
ระวังโดนนะ
ร้อนไปหมดแล้วทำเหมือนคนไม่เคยเจออากาศร้อนวันนี้สรุปเดี๋ยวได้จะกินจากโก้ยเลยกับไอ้นี่รอบ
ไปซื้อชาร้อนใช่ปะ
เออไปดูจ่าโรนตั้งแต่รอบบานวันนี้วันเดทแค่นี้พอ ตอนเช้าตื่นมากินน้ำจีนด้วยเช้า จบ
ผมหมดแรง ผมหมด แรง
ที่จะอวด อืม นี่เลยกินไปกินไม่ได้นี่ของแม่อุ้ย ด็อกกี้ด็อกกี้ค่ะ อันนี้อร่อยที่สุดเลยนะทารบมาจะอวด
เด็กกินได้ไหมแต่โกย
แต่กินไม่ได้ ต้องกินหากินได้แค่ที่นี่เท่านั้นกรุงเทพมันไม่มีชาร้อนอะอร่อยมากระวังลูกนะ เจ้านี้ไม่เคยกินปกติจะกินเจ้าหน้าสถานีรถไฟ นึกไม่ออก
วิธีการกินที่ถูกต้องคือ
อันนี้ใส่ลงไปกินได้หายอยากใครเคยทำมั่งเอามาทั้งโกะลงไปแบบนี้ อือก็ได้แล้วอ่ะมื้อเย็นแป้งน้ำตาลครบ
จริงๆแสดงว่าเขากินกันทุกที่นะแบบเนี้ย
หรอ
ที่ระยองก็กินตอนตลาดเช้าอะไรอย่างเงี้ยพอได้ไหมพ่อให้แค่นี้แหละ
ไม่หรอ
อันนี้พ่อขอนะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้ว
ก็กินอยู่แล้วมันก็ชอบอยู่อ่ะ หวานเจี๊ยบเลยชาร้านนี้
มัน
ไม่กินสิ มันจบแล้วเนอะ
ชอบเราชอบพี่เลยยุ่งยุ่งมีแล้วตรงนี้ก็ได้คิดเออต้องถือตัวยุ่งเอาไว้มั่งอะคิด
หมดเลยอ่ะน้องกินหมดเลยอ่ะ
หมดแล้วของเธอหมดแล้ว อ๋อยังไม่เจออีก น้องโกะหนึ่งถุงจบภารกิจ
มื้อเย็น
คอมพลีท ใครจะโดนสัตว์ประหลาดตัดตัวที่หนึ่ง แม่ แม่ นั่นแหละตัวที่หนึ่ง แม่มาไปเจอกัน มาแม่ไม่ต้องกลัว
ไอ้อ้วนดูดูไอ้อ้วนเธอดู
ไม่ต้องกลัวของแม่ แม่ ตัวที่สองอยู่ตรงนี้ แม่ แม่
มานี่มาโซ
แม่ บอกว่า แม่ เป็นสัตว์ประหลาด ไปหัวเราะแบบเล็กๆอะ
พ่ออยู่ไหนนะ อยู่ไหนตรงไหนนะ
<laughs>
ว้าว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 
เข็ม วัน two one อ่า เออ เป็นไงอีฟทำไม่ได้หรอกใครจำได้บ้างคะนี่ ให้ดูต่างหน้า อันนี้คือใครสุดหล่อ วันนี้นอนกับใคร
ไม่ใจเจ็บดิลูก
ตกใจ
แต่ไม่ได้เอายางกูก็ไม่ได้เลยลูก วันจังเลยแล้วนี่ โอ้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  โอ้ แบบนี้จัง อารมณ์ดีจ้ะอ่า
เฉียวเต้นนะ ทำไรไม่ต้องไม่ดูจอ
ไม่ได้ดังเนี่ยแต่เดียวไม่ได้ยินไหม
หนึ่งวันนี้คลิปเคยเปิดอยู่แล้ว
ที่ไม่ตัวจริงนะ
แต่ว่าตัวจริงรับไปแล้วมาคืนนี้ให้หลานนอนกับพ่อเฒ่าเรานอนกันเจอในสอง
ฮะ
นี่ชั้นชั้นสองอยู่นี่ ชั้นสองอยู่นี่อันนี้ชั้นหนึ่ง โมเน่
มือโมเน่โมเน่
โมเน
โมเน่ลูกโมเน่
่ กับโซ
โมเน่ได้ไหมลูก
โซ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อู้วะอู้วะอู้วะทำไมยังไม่นอนกันอีก
อ๋อ โอ้โอ้ไม่กลัวลูกไม่กลัว
เออ มา ก็แม่นี่ไง
ไม่เอาไม่เอา
ดูแล้วตัวจริงก็คือแม่ค่ะน้องโซ เรายังไม่นอนกันเราเราเลยก็รักกันอยู่แล้วนี่แม่เอ๊ะเอ๊ะ มา คุณนายนะมามา มา ระบบปิดตุ้มไป ถึงเวลาพ่อกับแม่
ภารกิจเซอร์ไพรส์พ่อเฒ่าสำเร็จ ง่วงมากตอนนี้ก็ง่วง
เออง่วงจริงไหมก็ง่วง
ไม่ต้องดื่มก็หลับได้
แล้วทำไมเราไม่นอนอ่ะฮะ
เดี๋ยวมันไม่ complete
อืม
เหมือนกินกาแฟแล้วไม่ได้ดูดบุหรี่อ่ะ
อื
มันไม่ฟิน
ม เท่ว่ะ
เอ้าชน
โคตรจ้าเลย
ถือว่าสำเร็จ
ออกมาห้าทุ่มถึงกี่โมง
เที่ยงครึ่ง
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยดิไม่ได้นอนดีอ่ะคนหนึ่งร้องเมย์หมายถึงคนอื่นคนที่ไม่ได้ขับอ่ะก็ไม่ได้นอนดี
ไม่ได้นอน
คนขับก็ไม่ได้นอนอยู่แล้ว
ก็เหนื่อยเพราะขับรถอืม
<laughs> คนขับก็ไม่ได้นอนอยู่แล้ว
อะไรถือว่า เซอร์ไพรส์ you complete ก็เดี๋ยวทำ
อืม
อี พี ต่อไปก็เป็นปักใต้
เที่ยว
เที่ยวใต้แล้วกัน อี พี นี้จบไปแค่นี้ก่อนไปเซอร์ไพรส์
เที่ยวนครอืม
พอเท่าน่ารักน่ารักกรุบกรุบงั้นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้เราทำอะไรบ้างตอนนี้คือสมาชิกครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นโตขึ้น
ใช่
อยากให้เราทำอะไรไปไหนบ้างก็ พิมพ์มานะคะ